สวัสดีค่ะ คลิปนี้หนูยิ้มหนูแย้มข้าวหอมเอลินจะมาทำ
นอนเดี้ยงค่ะ
ลืมนิดหน่อยได้ไม่เป็นไรค่ะหนอนดิ้นของเรานะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะแม่ปุ๋ยแนะนำนี่แม่ปุ๋ยคิดมาแล้วจะเป็นแผ่นบางๆยาวๆแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ส
ขอีโชว์ ขอโชว์วิธีทำ
แล้วก็ดินสอ dropper แล้วก็น้ำเปล่าแบบนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ลงมือทำได้เลยอันดับแรกนะคะเอลินดูวิธีการทำจากหนูแย้มนะคะเราจะตัดกระดาษทิชชู่เป็นแบบนี้นะคะ
ขอ แล้วก็เอาสีมาทา
เสร็จแล้วก็ใช้สีอะไรต่างๆนะคะมาวาดลงบนกระดาษทิชชู่ ใช้สีวาดลงบนกระดาษทิชชู่เสร็จ
เอาดินสอมาวางตรงปลายนะคะแบบเหลือนิดนึงแล้วก็ปาพันขึ้นมาแล้วก็หมุนไปเลยไม่ต้องเป๊ะก็ได้
เอากระดาษทิชชู่พันกับดินสอนะคะให้เป็นอย่างนี้
แล้วก็ยื่นลงมา
แล้วก็หดลงดันหัวดันท้ายให้มันหดเข้าหากันแบบนี้นะคะ
ประกบกัน แล้วก็ลูดออก
แล้วก็ลูดออก นี่มันก็จะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้ dropper ดูดน้ำเราก็จะหยดลงบนกระดาษทิชชู่เลยแล้วลองดูนะว่าจะเป็นยังไงเอลินดู
ไอ้ดูเลยดู
นี่มันก็จะกลายเป็นหนอนดิ้นแบบนี้เลยเอลินชอบไหมคะ เอลินพร้อมจะทำหรือยังคะ
รอแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยให้หนูยิ้มช่วยสอนเอลินนะคะเอหนูยิ้มให้เอลินวาดเลยค่ะ
มาเยอะๆนะแล้วก็มาทำทีเดียว
ได้ลายแบบนี้เสร็จแล้วเอลิน ก็จะต้องม้วนอย่างนี้
ไอ้ม้วนไปม้วนไป
เอลินม้วน
เอามืออย่างนี้เอามืออย่างนี้
โอเคหนูยิ้มช่วยน้องยิ้มต้องดันเออใช่อย่างนั้นแหละหนูยิ้มช่วยด้วย
กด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 
อ่ะกด เสร็จเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะถอดออก
ทั่ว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 เลย
อุ้ยนั่นไงนั่นไงเอลินดิ้นแล้ว
มันบีบมาเลย
ดิ้นแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มทำเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูทีเดียวพร้อมกันเนาะเดี๋ยวให้ข้าวหอมลองดูอันนี้คือของข้าวหอมนะคะข้าวหอมก็ค่อยหยดเลย นี่อุ้ยอุ้ยดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว เย้ ดิ้นแล้วเอลินระหว่างนี้เอลินวาดรอนะคะ
โอเค
วาดลายรอนะคะ <laughs> ค่อยๆนะคะ เอ้ยเจ๋งมากเลยใช่อย่างนั้นแหละเอลินเอลินเก่งมาก
เธอเธอ
โอ้ยมันขาด ต้องทำเบาๆเบามือนิดนึงให้เอลินฝึกไปไม่เป็นไรไม่ดีก็ไม่เป็นไรค่ะมันพังก็ไม่เป็นไร
มาไอรินหมุนหมุน หมุนตรงนี้ หมุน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 ไปเลยหมุนไปเลยหมุนไปเลย
เดี๋ยวหมุนไปเลย
โหลดโหลดลง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนอนเอลินดิ้นแล้ว เอลิน เอลินอยากทำอีกใช่ไหมคะ
เอรินม้วนเลย
เอาม้วน
ยิงจับตรงปลายจับนี้จับนี้แล้วก็ดัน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 
แล้วก็เอาออกเลย เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ยหนอนดิ้นแล้ว อุ้ย ดิ้นแล้ว ตอนนี้นะคะ ทุกคนทำหนอนของตัวเองเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อันนี้คือของข้าวหอมค่ะ อันนี้คือของหนูแย้ม หนูแย้มได้เยอะมาก ของหนูยิ้มได้สี่ชิ้นนะคะ
ของแย้มมันเริ่มคลาย
ของเอลินได้กี่ชิ้นคะ
ห้าชิ้นค่ะ
อ๋อ เอลินได้ห้าชิ้นนะคะ
น้องได้สามชิ้นค่ะ
เล่นไปหมดแล้ว ให้หนูแย้มแบ่งให้น้องเอลินพร้อมไหมคะ
แบ่งให้เอลิน พร้อมค่ะ
โอเคพร้อมดูนะดูนะ หนูแย้มจะเอาตัวไหนก่อนคะ อ่ะต่อไปตัวที่สอง วิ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  เอลินนอนดิ้นยังเอลินนอนดิ้นยัง วิดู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  เราไม่ได้ชนอะไรเลยนะ ดิ้นเองอ่ะ อุ้ยตาโผล่ออกมาเลยตัวสุดท้าย อุ้ยตัวนี้เหมือนอะกระดึบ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  นี่สี่ตัวนะคะ ต่อไป
ไปด้วย
ของข้าวหอมนะคะ อันนี้คือเด็ดสุดเลย ตัวนี้นะ
ใช้ของฉันเลย
ดูนะดูนะ ดูดูอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอลิน ดูนะดูนะ ดูตัวนี้
มันดีกันนะ
อุ้ยมันเด้งขึ้นด้วยนะ
นั่งนะ ฉันเลยเอลินมานั่งเลย มันไม่ค่อยขยับเพราะมันยาว
เพราะว่าถ้าเราอยากให้หนอนขยับเยอะๆ เราก็ต้องดันหัวท้ายบีบเข้าเยอะๆค่ะ อ่ะเอลินพร้อมนะคะโอ้ยยังไม่ทันโอเคได้ได้ได้
บีบแล้วก็ไล่มาเลยเอลิน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าว สนุกไหมคะหนอนดิ้นของเอริน ของหนูยิ้มบ้าง
นี่เสือนี่ เอลินดิว
ว้าว
แล้วกระดาษหน่อย
โอ้โห เอรินดู เอรินดู หนอนดิ้นแล้ว อุ้ย อุ้ย สนุกไหมคะ
สนุกมากนะคะ
เอลิน สนุกไหมคะทำหนอนดิ้นจากกระดาษทิชชู่ สนุกใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ อย่าลืม
กดที่จุดทางนะคะ
โอเคอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย